สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า รัฐธรรมนูญฉบับที่ เก้า และ สิบ ของประเทศฝรั่งเศส ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญฉบับที่ เก้า ของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งถือเป็นผลงานการร่างของนายวัลลองส์ ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งสาธารณรัฐ ประกาศใช้ตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นรัฐธรรมนูญที่มีลักษณะพิเศษคือประกอบด้วยกฎหมาย สาม ฉบับ แต่มีเนื้อหารวมกันเพียงแค่ สามสิบสี่ มาตรา ไม่มีคำปรารภไม่มีหลักการ แก้ไขได้ง่าย แต่ก็ใช้บังคับมาได้เป็นเวลาอันยาวนานถึง หกสิบห้า ปี คือตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ถือเป็นรัฐธรรมนูญของยุคสาธารณรัฐที่ สาม ท่านผู้ชมครับ ลักษณะเด่นของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ในประการแรกคือ ได้นำเอาระบบรัฐสภาแบบอำนาจคู่ของอังกฤษมาใช้ รัฐบาลมีหน้าที่บริหารประเทศโดยรับผิดชอบต่อรัฐสภาและต่อประธานาธิบดี ความรับผิดชอบของฝ่ายบริหารที่มีต่อทั้งสองอำนาจคือ ทั้งรัฐสภาและประธานาธิบดีนี้เอง ที่ถือเป็นหัวใจของระบบรัฐสภาแบบอำนาจคู่ ประธานาธิบดีมาจากการเลือกตั้งของรัฐสภา และมีวาระการดำรงตำแหน่งคราวละ เจ็ด ปี แต่อาจได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งได้อีกหนึ่งสมัยติดต่อกัน ประธานาธิบดีมีอำนาจแต่งตั้งรัฐมนตรี ข้าราชการ ทหาร และมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย เป็นผู้นำกองทัพ เป็นผู้ดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เป็นผู้เจรจาและอนุวัตสนธิสัญญาที่ทำกับประเทศอื่น มีอำนาจเสนอกฎหมาย และมีอำนาจยุบสภาผู้แทนราษฎร ตามความเห็นและเสนอแนะของวุฒิสภา ความสัมพันธ์ระหว่างฝ่ายบริหารกับฝ่ายนิติบัญญัติคือ รัฐสภานั้น ฝ่ายบริหารต้องรับผิดชอบต่อรัฐสภา สมาชิกสภามีสิทธิ์ตั้งกระทู้ถามในสภา และขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีได้ ท่านผู้ชมครับ ถ้าดูตามเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ดูเหมือนว่าการที่รัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวให้ฝรั่งเศสในยุคนั้น ใช้ระบบรัฐสภาแบบอำนาจคู่ ก็อาจเป็นเพราะเหตุผลที่ต้องการรักษาระบอบกษัตริย์เอาไว้ เผื่อว่าสักวันหนึ่งอาจต้องนำกลับมาใช้อีก แต่ถ้าดูในความเป็นจริงแล้วจะเห็นว่าระบบรัฐสภาที่ใช้อยู่ในขณะนั้น เป็นระบบรัฐสภาแบบอำนาจเดี่ยวมากกว่า เพราะรัฐสภาเป็นผู้มีอำนาจแต่เพียงผู้เดียว ประธานาธิบดีเป็นเพียงสัญลักษณ์ของประเทศเท่านั้น ความขัดแย้งกันของสองแนวคิดระหว่างฝ่ายที่อยากให้คงระบอบกษัตริย์เอาไว้ กับฝ่ายที่นิยมระบอบสาธารณรัฐ ที่ต้องการให้ฝ่ายบริหารรับผิดชอบโดยตรงต่อรัฐสภา ได้ก่อให้เกิดวิกฤตทางการเมืองขึ้น และในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก หลังจากที่ฝ่ายนิยมระบอบระบอบสาธารณรัฐได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง และกลุ่มเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร จึงพยายามโค่นล้มประธานาธิบดีและตีความรัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นประโยชน์กับฝ่ายตน จึงได้นำมาซึ่งวิกฤตการณ์ครั้งใหญ่เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ประธานาธิบดีจึงได้สั่งยุบสภาอีกครั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และจัดให้มีการเลือกตั้งทั่วไปใหม่ โดยหวังว่าจะเป็นการสลายกลุ่มนิยมสาธารณรัฐแต่ก็ไม่สำเร็จ เพราะหลังการเลือกตั้งฝ่ายนิยมสาธารณรัฐก็ยังคงกลุ่มเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรอยู่ดี ประธานาธิบดีแม็กมาฮอนในขณะนั้น จึงได้พยายามประคับประคองสถานการณ์ต่อไป ในท่ามกลางการต่อต้านและกดดันของกลุ่มนิยมสาธารณรัฐ จนในที่สุดก็ทนต่อไปไม่ไหวจึงลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม ปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า หลังจากนั้นก็ได้มีการเปลี่ยนตัวประธานาธิบดี และได้นำเอาระบบรัฐสภาแบบอำนาจเดียวมาใช้ โดยลดบทบาทของประธานาธิบดีลง และเพิ่มอำนาจให้ฝ่ายบริหารมากขึ้น แต่การเมืองก็ยังคงไร้เสถียรภาพ แม้แต่ฝ่ายนิยมสาธารณรัฐเองก็แตกกันเป็นหลายกลุ่ม จึงมีความจำเป็นที่ต้องรัฐตั้งรัฐบาลผสม ซึ่งเป็นการซึ่งการเป็นรัฐบาลผสมนี่แหละ ที่ทำให้การเมืองของประเทศฝรั่งเศสไร้เสถียรภาพ จนนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลถึง หนึ่งร้อยสี่ ชุดด้วยกัน ในช่วงระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี ซึ่งเฉลี่ยแล้วรัฐบาลอยู่ได้ชุดละ แปด เดือนเท่านั้นเอง แสดงให้เห็นว่าระบบการเมืองภายใต้ยุคสาธารณรัฐที่สามของประเทศฝรั่งเศส ประสบความล้มเหลวไม่เป็นท่า ประกอบกับเมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ฝรั่งเศสรบแพ้เยอรมัน และตกอยู่ภายใต้การครอบครองของเยอรมันในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ยุคสาธารณรัฐที่สาม จึงถึงแก่การล่มสลายเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หลังจากนั้นฝรั่งเศสก็ได้นำเอาระบบการเมืองใหม่มาใช้ เรียกว่าระบบวิชี ซึ่งระบบวิชีนี่แหละที่ได้ก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาเรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับริชชี่ซึ่งถือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่สิบของประเทศฝรั่งเศส แต่หลังการล่มสลายของเยอรมันอันเนื่องมาจากการพ่ายแพ้สงครามเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อย สี่สิบสี่ ก็ได้ทำให้ระบบวิชีดังกล่าวล่มสลายตามไปด้วย ท่านผู้ชมครับ ชาวฝรั่งเศสส่วนใหญ่มองว่าระบบวิชีถือเป็นความอัปยศอดสูที่ต้องจารึกไว้ในสมุดปกดำของประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองของประเทศฝรั่งเศสทีเดียว ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่ารัฐธรรมนูญฉบับที่เก้าและสิบของประเทศฝรั่งเศสก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ